เตรียมตั้งใจนะ เราถวายทานแล้ว รับศีลแล้ว ตอนนี้ก็ภาวนา สักเล็กน้อยก็ยังดี ได้ยินได้ฟังเป็นธรรมะ เครื่องประดับสติปัญญา เมื่อวานนี้หลวงปู่ทองสุขพูด ที่กุฏิชงฟังแล้วถูกใจ ท่านอยู่กับหลวงปู่แหวน ท่านอุปถากหลวงปู่แหวน อาตมาก็ถามว่าหลวงปู่ แล้วหลวงปู่แหวนสอนอะไรบ้างอ่ะ บอกโอ้ หลวงปู่พูดไม่หลายหรอก พูดไม่เยอะ แต่ว่าเป็นธรรมะดี ท่านสอนว่าไง ท่านบอกว่า อตีตา อนาคตาธัมมา ปัจจุปันนาธัมมา เออ อตีตาอนาคตาธัมเมา ปัจจุปันนาธัมมา ก็คืออดีตอนาคต เป็นธรรม อดีต นี่นะ โอ้ มันผ่านหมดมั้งเนี่ย
ทานทานอยู่
เห็นไหม พอทำเมาเลยนะ หมดตึ้ง
เออ ที่ร้านไม่ดีเลย
ตึ๊บมัน อ่า อ่ะ
ที่ร้านไม่ดีก็เลย
อ่า พุทโธ พุทโธ
คือทานเตรียม
เอาใหม่ นะ หลวงปู่ทองสุขท่านบอกว่า อตีตาอนาคตาธัมเมา ปัจจุปันนาธัมมา เออ แหม คำนี้ฟังมันซึ้งดีจังเลย อดีตอนาคตเป็นธรรมเมา ทำให้เราหลงมัวเมา ปัจจุปันนาธัมมา ธัมมา เฉพาะหน้านี่ธัมมา เฉพาะหน้า เฉพาะตา ตามหูตามตานี่แหละ แหม มันไม่ได้ตามตาอย่างเดียว ตามหูด้วย ตามตาด้วย นี่คือธรรมะของแท้จริง แต่พวกเรามันยึดอดีตบ้าง ยึดอนาคตบ้าง ยึดอดีตบางคนนู่นไปถึงอดีตชาตินู่นนะ คนนั้นว่าฉันเคยเป็นอันนี้เคยเป็นอันนั้นมา โอ้ยฉันก็เป็นกษัตริย์มานะ ก็ยึดตัวเองเป็นกษัตริย์ แต่มาเป็นกษัตริย์เดี๋ยวนี้อีก เอายึดตัวเองเป็นสัตว์ เป็นเสือ เป็นช้าง เป็นผี เป็นยึดมา ทำไมไม่ยึดในปัจจุบัน นะ อดีตเคยเป็นผู้ร้าย เคยเป็นคนโจร เคยเป็นคนไม่ดีก็ผ่านมาแล้ว ก็เป็นธรรม เป็นธรรมเมาไปแล้ว เอาปัจจุบันเนี่ย ปัจจุบันธรรมมา ไม่งั้นเขาจะเรียกธรรมาภิสมัยเหรอ นะ ผู้บรรลุธรรมาภิสมัย อ๋อ ธรรม ธรรมามาในปัจจุบันนี้เอง งั้นพวกเรานะ ครูบาอาจารย์พูดไม่มาก แต่พูดแล้วมันซึ้งดีจังเลย นะ หลวงปู่สวัสดิ์เนี่ยเคยได้ยินไหมล่ะ หลวงปู่สวัสดิ์บอกพวกเรานี่มัน มันผิดศีลข้อหนึ่งนะ ข้ออทินนาทาน หลวงปู่สวัสดิ์บอกพวกเราผิดศีลข้ออทินนา เอ๊ะ ผิดตรงไหน ขโมยก็ไม่ได้ขโมย ไม่ได้ลักของใคร ท่านบอกว่า ลักของตัวเองก็คือร่างกายนี่แหละ ร่างกายเนี่ย เขาให้มาชั่วคราว จริงๆเขาให้ยืม นะ สังขารเนี่ยเขาให้ยืมมาชั่วคราว แต่เรายึดว่าเป็นของเรา ยึดว่าเป็นของของกู เป็นตัวกู เป็นของกู ทั้งๆที่มันไม่ใช่ของเรา มันเป็นของที่ธาตุสี่ประชุมกันมา ดินน้ำลมไฟประชุมกันมาเป็นสังขารร่างกายขึ้นมา สุดท้ายก็ต้องคืนเขา คืนธาตุสี่ดินน้ำลมไฟ ต้องคืนกลับไปสู่ธรรมชาติ นั้นธรรมชาติให้มาเราก็มาขโมยว่าเป็นของเรา เป็นของเรา เนี่ย บางทีผิด ผิดข้อสุรามัวเมาอีก มัวเมาว่าเป็นของเราแล้วตกแต่ง ให้มันสวยให้มันงาม ทั้งๆที่มันไม่งามสักที่เลย ร่างกายเนี่ย จริงๆมันมีกลิ่นเหม็นนะ มันไม่ใช่มีกลิ่นหอมหรอก ร่างกายเราไม่ได้หอม ร่างกายเรามันมีแต่กลิ่น กลิ่นเหม็นทั้งนั้น ขี้หูขี้ตา ยิ่งผ่านหนังไปแล้วยิ่งสกปรกอีก แต่เราก็มามัวเมามาหลง ว่าเป็นเราเป็นของของเรา สนุกกับการแต่งหน้าแต่งตาแต่งตัว นะ ย้อมสีย้อมผมย้อมหน้าย้อมตา ต่างคนต่างก็หลอกลวงกัน นะ หลอกลวงกันว่าของฉันสวยของฉันดี ชุดก็หลอกลวงกัน ราคาแพงราคาถูก แค่กระเป๋าใบเดียวเนี่ย บางคนกระเป๋าใบละสิบใบละร้อย บางคนก็ใบละแสนสองแสน บางคนถึงใบละล้านก็มี ทำไมมัน มันถึงเป็นต่างกันขนาดนั้น นะ เพราะเรามาหลงนั่นเอง หลงว่าของนี้ดี ของนี้ไม่ดี พระอริยเจ้าครูบาอาจารย์ท่าน ท่านมองเพชรกับมองหินน่ะมีค่าเท่ากัน นะ แต่ว่าสมมุติก็ต้องแตกต่างกันเป็นธรรมดา แต่ในทางธรรมในทางวิมุตติแล้วมันไม่ต่างจากกันเลย นะ มันไม่ต่างกันเลย งั้นเราเกิดมาแล้ว อย่าได้ยึดถือ อย่าได้มัวเมามากไปกว่านี้เลย ที่ผ่านมามันก็ วัยหนุ่มวัยสาวมันก็มัวเมามาพอแรงแล้ว นะ หลงในกิเลสตัณหาราคะโทสะโมหะ พอแรงแล้ว มาถึงจุดนี้ มา มา มาคลายออกเถอะ คลายน็อตบ้างเถอะ อย่าให้มันขันจนเป็นเกลียวแน่น ไปไหนก็ไปไม่รอด ติดห่วง ติดห่วงอยู่อย่างนั้น ไปไหนไปไม่ได้เลย นะ นั้นเราต้องเป็นผู้ที่เตรียมตัว เตรียมตัวที่จะจาก เตรียมตัวที่จะจากโลกนี้ไป อย่างสงบสุข นะ ไปอย่างสุขโต ไปแล้วด้วยดี นะ รู้ไหมสุขโต ไปแล้วด้วยดี ทุกวันนี้ แค่ลูกไม่อยู่บ้านก็ ไม่ดี ไม่มีใครมาดูแลก็ไม่ดี อาตมามีโยมคนหนึ่งเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อเกษม ชื่อว่า ลุงเทพ ลุงเทพนี่อยู่กับหลวงปู่มาตั้งแต่สมัยหนุ่มๆ คอยมาดูมาแล พอแก่ไปแล้วแกก็อยู่วัด อยู่วัดก็มีหน้าที่กวาดลานวัดให้อาหารหมา ดูแลนั่นดูแลนี่ กลางคืนก็ภาวนา ว่างๆแกก็นั่งภาวนา นะ วันหนึ่งแกป่วย อยู่บนยอดเขา ถ่ายเป็นเลือด อาเจียนเป็นเลือด อาตมาไปเห็นว่าโอ้ยลุง อย่างนี้ไม่ได้แล้วนะ เดี๋ยวต้องไปโรงพยาบาลนะ แกบอกโอ้ยไม่ไหวหรอกท่าน ลงเขาเดินไม่ไหวแล้ว มันจะยากอะไร ไม่ต้องกลัว เดี๋ยวอาตมาแบกไว้เอง อาตมาก็ให้แกขี่หลัง อาตมาก็เดินลงเขา แกก็บอกอาจารย์ ผมบอกบาป ผมจะไม่บาปเหรอ ขี่หลังให้พระแบกลงเนี่ย เฮ้ยจะบาปอะไรเรา ไม่บาปหรอก อาตมาก็แบกคนป่วยนะ ให้ขี่หลัง แล้วก็เดินลงจากภูเขา ระยะทางหนึ่งกิโล เดินลงมา ไปโรงพยาบาล ไปถึงหมอก็บอกเป็นวัณโรคปอด นะ แกก็เข้าโรงพยาบาลนอนป่วยอยู่ อาตมาก็ไปเยี่ยมบอกเป็นยังไงบ้างลุง ลุงก็บอกว่า ไม่เป็นไรอาจารย์ อยู่ได้แต่รำคาญ รำคาญอะไร ไอ้รำคาญไอ้ ไอ้เตียงข้างๆเนี่ย พอ พอลูกมันหายไปก็ตะโกนเรียกลูก หิวน้ำก็ตะโกนเรียก หิวข้าวก็ตะโกนเรียก เรียกลูก ยี่สิบสี่ชั่วโมงนี้ ตื่นเมื่อไหร่เรียกลูกเมื่อนั้น ลูกไม่เป็นอันหลับอันนอน บอกรำคาญ ผมจะภาวนาพุทโธพุทโธ ไอ้นี่ก็เสียงดัง แกก็เลยได้ปัญญาว่ามันติดห่วงนะ มันไม่ดูแลตัวเอง มีแต่จะให้คนอื่นดูแล ทำไมไม่ดูแลใจตัวเอง นะ แกก็รำคาญ แต่แกบอกอาจารย์ไม่ต้องห่วงผม ผม ผมมีพุทโธแล้วผมไม่ ไม่กลัวตาย เออ เราก็ดีใจ ต่อมาลูกหลานมา รู้ก็เอากลับไป พอเอากลับไป ทางนู้นให้ยาแรงไป แกก็เป็นหนักขึ้น แทนที่จะหายหนักกว่าเดิม ลูกก็มาเยี่ยมบอกพ่อพุทโธนะ พุทโธนะ ไอ้พ่อก็บอกเออ แล้วมึงรู้ไหม พุทโธแปลว่าอะไร พุทโธแปลว่าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน สอนลูกอีก แล้วแกก็บอกไม่ต้องห่วงพ่อ แกภาวนาพุทโธจนตาย นอนอยู่บนเตียงท่องพุทโธพุทโธ ลูกบอกพ่อพุทโธจนตาย เนี่ย นี่คือผู้เตรียมตัวนะ เตรียมตัวตาย ถ้าเราไม่เตรียมตอนเนี้ย โยมคิดไหม ถ้าวันนี้โยมเจ็บหนักขึ้นมา ระหว่างคิดถึงลูก คิดถึงผัว คิดถึงเมีย กับคิดถึงพุทโธนะ อันไหนมันจะรุนแรงกว่ากัน โอ้ย คิดถึงลูกรุนแรงกว่า นะ นอกจากคิดถึงลูก คิดถึงสมบัติอีก คิดถึงที่ถึงทาง คิดถึงเงินในบัญชี ใครจะรับผิดชอบ ใครจะดูแล งานการใครจะดูแล คิดสารพัด ลืมพุทโธ ลืมกำหนดลมหายใจ ลืมตายเลย นะ ถ้าตายตอนนี้เวลานี้ ลูกก็ไม่ได้ไปกับเรา เงินทองผัวเมียก็ไม่ได้ไปกับเรา และเราจะเอาอะไร นะ อดีตก็ทำเมา อนาคตก็ทำเมา เอาปัจจุบันนะ ปัจจุบันคือธรรมมา ก็ฝากคำว่าธรรมมาเนี่ย นะ ธรรมมา เมื่อมีธรรมที่มันมาแล้ว มาที่ไหนล่ะ มาสู่หัวใจของเรา ไม่ว่าพระก็ดี พระโยมก็ดี โอปนยิโก น้อมเข้ามา น้อมเข้ามา อยู่ๆจะให้ธรรมะซึมเข้าไปหาไม่มีแล้ว อยู่ๆนอนเฝ้าพระไตรปิฎก เอาพระไตรปิฎกมาหนุนหัวนอน ธรรมะสักตัวมันก็ไม่ซึมเข้าหัวหรอก ถ้าเราไม่ศึกษาไม่อ่าน ไม่ปฏิบัติ ด้วยตัวของเราเอง นะ ก็ขอฝากพวกเรานะ จากนี้ไปให้ทำมาทำมานะ อย่าไป อะไรก็ส่งจิตออกนอก เป็นธรรมชั้น เป็นธรรมชั้นเลวนะ ไม่ดี ต้องส่งจิตเข้ามาสู่ภายใน เป็นธรรมชั้นยอด นะ เราจะได้พบยอดธรรม เราได้พบสิ่งที่เราปรารถนามา ในเมื่อเราก้าวเข้ามาสู่ แดนพุทธศาสนาแล้ว พุทธศาสนา เป็นไปเพื่อความพ้นทุกข์ เป็นไปเพื่อความพ้นทุกข์ ถ้าสิ่งใดทำแล้วเพิ่มทุกข์ ทำแล้วน้ำตาร่วง ทำแล้วเสียใจ ทำแล้วทะเลาะเบาะแว้ง ทางนั้นเป็นทางผิด เป็นไปเพื่อทางเพิ่มโทษ เพิ่มทุกข์ แม้แต่ทำบุญอยู่ก็ตาม ทำบุญอยู่ทะเลาะกัน ทำบุญอยู่เถียงกัน ทำบุญอยู่ตำหนิติเตียนกัน แล้วโยมคิดว่ามันจะเพิ่มบุญหรือเพิ่มบาป คิดเอาเอง นะ กลายเป็นทำบุญได้บาป นะ จากนี้ไปไม่เอาแล้ว เราจะเป็นไปเพื่อพ้น พ้นจากโลกนี้ ไม่เอาอะไรอีกแล้ว จงกลัวความเกิดเถอะ อย่ากลัวสิ่งอื่นยิ่งกว่าความเกิดเลย นะ ก็ขอฝากไว้แค่นี้นะ ต่อไปก็รับพรกันนะ ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชันตุสเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนะระโสยะถามะนีโช ติระโส ยะถา
สัพพีติโย
วิวัชชันตุสัพพะโร โค
วินาศตุมาเตภวะวันตรายโย สุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง
ยุโตป โตธีโร
วันนาโตปฏิภาณโต สุทัสสะทาสเมธาวีสุขังโสอธิคาจติ อายุทัตวาภรังวันนังสุขันจะปฏิภาณโต ทีฆายุยาสวาโหติยะถายาทุปปาชติติ
ภวตุสัพพมังคลัง
รักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสทาโสติภวันตุเต ภาวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสทาโสติภวันตุเต ภาวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสดาโสติ ภาวันตุเต
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา